โยกำลังเข้ามา เข้ามาแล้ว
อะไรมิสเตอร์ยักษ์ อะไรวะ ไหนไม่ตกน้ำไปใช่ปะ
เออ
วิ่งทำไมตก
ไม่รู้
เราขอ เช็ดหน้าจอแป๊บนึงนะเพราะว่ามันเหนียวเลยปะ
โอเค ฮะ แป๊บนึงเราขอไอ้นี่แป๊บ เราขอไปตามล่าหาประตูไปดีเอ็นก่อนเราอยากไปหามังกร โอเค เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หมดที่ยังอยากเข้าอ่ะ หมดที่ยังอยากเข้า
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว เข้ามาแล้ว
หวัดดี
สวัสดี ไปตามล่าหาประตู Ender Dragon ป่ะ
โอเค
ปรับเป็นโหมดเอาไว้ชีวิตรอดดิ
ไม่ทันแล้วมั้ง
โฆษณาเหรอ
ใช่ มาเดี๋ยวเราปรับโหมดเอาชีวิตรอดก่อนแป๊บนึง ต้องเตรียมของก่อนใช่ปะ
ขอเตรียมให้มันทองก่อนโอ้โฆษณา ทำไมค้างแบบนี้เนี่ย อ๋อโฆษณาไม่ได้มาซะหน่อยโอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมหน้าจอเอ็มมันไปตรงนั้นวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เออ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ค้างแน่นอน งานนี้มีค้างแน่นอน โอ้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นวิ่ง
หน้าจออัดคลิปเราเป็นไรไม่รู้ขออนุญาตเช็ดหน้าจอก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ยอ้าว เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย โอ้ย โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไร
ไม่รู้แต่เกมมันค้าง ตัดแบบโอ้ยตัดไม่ได้ด้วยโอ้โหมันเกิดท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นะมันเกิดอาการค้างนิดหนึ่งอะ ตัดได้เลย
โอเคเตรียมพร้อมนะ
เตรียมพร้อมแล้ว
อย่าเพิ่งเตรียม ให้ใช้ชุดก่อนดีออนดี เห็นไหม
โอเค
ต้องเตรียมชุดก่อนด้วยเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ เสียงอะไรดังดัง เรียบร้อยแต่เราขอเอา enchant ไปแป๊บนึงนะ ไม่ต้องมา ออกไป อย่าไล่น้อง เอ็งชาอยู่ไหนนะไอ้มิ่งเอ็งชาอยู่ไหน
ช้านะโอ้ค้างแล้วค้างแล้ว
เกิดอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้ ใช่
เรียบร้อยเสร็จแล้ว เตรียมพร้อมยัง
อะไรนะ
เตรียมพร้อมที่จะเอาชีวิตรอดยัง
เตรียมพร้อมที่จะเอาชีวิตรอดนะ
ฮะ
เตรียมพร้อมที่จะเอาชีวิตรอดแล้วใช่ไหม
โอเคมาเตรียมแล้วนะ ถ้าเองเตรียมพร้อมแล้วอะ
เราก็เตรียมเหมือนกัน ปรับแล้วใช่ไหม
ปรับสองอันเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่โหมดนี้
เดี๋ยว
ไม่ใช่โหมดนี้
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเมื่อกี้
โหมดนี้วิ่งโหมดนี้
ได้
เจอยัง
เข้ามาแล้วอ๋อจะตายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ตาย เกิดอะไรขึ้น
เอ็งอยู่ไหน
ค้างอ่ะ
ขอกินแอปเปิลทองนะ
ขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมเครื่องมันค้างกินน้ำมันทองก่อน
เรียบร้อย เราเตรียมของทุกอย่างไปแล้วนะ เอ็งห้ามขี้โกงเข้าใจปะ ให้เอ็งห้ามฆ่าเราด้วยนะไม่งั้นเราจะอิงธนูเข้าใจปะ เอ็งอยู่ไหนวะมิ่ง
อยู่แถวๆภูเขาอ่ะภูเขาใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ยไม่หายตัววะ ห้ามหายตัวมิ่ง ห้ามหายตัว
เฮ้ยเดี๋ยวโต
ทำไม
รู้ป่ะเราสร้างทำอะไรให้เอง
ห้ามหายตัวมิ่ง
อ๋อแล้วจะทำยังไงเนี่ยต้องหาวัวแล้ว
ตากแดดลูกมันก็จะเป็นละลายละลายเละๆ
เขาก็กินครับหนูเก็บก่อน
มันก็เทเอาไว้ตรงที่ไม่โดนแดดอะ
ครับ
เนี่ย
มิ่งอยู่ไหน
ไอ้แล้วไปแอบเพื่อนทำไมอะ
เอ็งอยู่ไหน
มันเย็น
ฮะ
บ้า ไปเล่นหน้าบ้านนู่นไง
ตรงไหนที่มีเพชร
ฮะ
ตรงไหนที่มีเพชร
เพื่อนก็ยืนไปเล่นกันหน้าบ้านอะลูกลม
วาดคลิปอยู่ดิ
ไททันมาไททันบุก เห็นไหมเรารู้ตัวได้ว่าเองอยู่ในนั่น เองอย่าห้ามเองกินเองไปหาวัวมากินน่ะโอเคป่ะ
แต่ว่าต้องมีถังน้ำ
โอเคเองไปเอาถังน้ำมาดิ
หาที่ไหนต้อง มี เหล็กเพื่อคราฟอ่ะ
โอ้โห เต็มไปหมดเลยเพชร
ใช่ระวัง
เองวางเพื่ออะไรเนี่ย
วางนี่มาขุด
โอ้ขอบคุณนะขอขุดจริงๆหน่อย นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมเพชรเต็มไปหมดเลย โอ้โห เพชรเต็มไปหมดเลยขุดได้หมดเลยโอ้โห โอ้โหได้เพชรมา4ก้อนใช่ปะ
ใช่
ตกไปทำไมเนี่ยใช่ปะ
อืม
คนมันยังไม่อยากตกไปเลยใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวเราอันนี้แป๊บ ฮึบ ฮึบฮึบ ได้มาแล้วเดี๋ยวเราขุดเพชรต่อเข้าใจปะ
โอเค
ได้มาแล้วเรียบร้อยได้เพชรมา7ก้อน โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เพชรเต็มไปหมดเลยเอมี่
ใช่
เอ็งอยากให้เราขุดใช่ป่ะเพราะเราเป็นคนรวยใช่ป่ะ
อืม
ขอบคุณนะ เราก็ได้เป็นคนรวยอยู่แล้วเนี่ย เราได้เพชรมา17ก้อนมึงวาง17ก้อนเนี่ยนะ ใช่ไหม
เปล่า
ไหนนี่ ไปทำอะไรตรงนู้นนี่ โอ้โหหิวอีกแล้ว
ไปนั่งเล่นดีๆดิ
อยากอยู่ตรงนี้หนูอัดคลิปอยู่
โอ้โห หอยวิ่ง เราจะขุดเพชรไอ้นี่
เหรออยากขุดเยอะใช่ไหมนี่ ลงตุ๊ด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 
ไอ้นี่ ไททันมาเลยเห็นไหม
เหรอ
ใช่ เอ็งอย่าแกล้งเราไอ้มี่
โอเค
เอ็งอยู่ไห น
ไม้
เข้ามายัง
ฮะ
เอ็งเข้ามายัง
แล้วก็เข้ามาเมื่อกี้ แล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟเองอยู่เลย
เอ็งอยู่ตรงไหนเนี่ย
เห็นไม้ไหม
ไม้เหรอ
เออแหละ เห็นป่ะ เห็นไหม
เห็นแล้ว เราขอขุดเพชรก่อนนะ
โอเค โอ้โฆษณาใช่ไหมดิอะไรเลย
ใครลงสร้างเพชรขึ้นมาเนี่ย
เรามีเพชรจำนวนมหา
เรามีที่ขุดเพชรด้วยนะเห็นไหมสามารถขุดได้เยอะเลยใช่ปะ
ใช่
เราจะรวยใช่ปะ
อืม
35 อัน เอ็งไปเอาเพชรมาจากไหนอะ
เสกมา
ฮะ
เสกมาได้มือเปล่าๆของเรา
เราขุดอยู่ตอนนี้ โอ้เยอะเยอะ
แล้วมันก็หมดไปแล้ว
นี้44อันแล้ว45 46แล้ว เอ็งวางเยอะทำไมขนาดนี้วะเดี๋ยวที่ขุดเราก็พังหมดแล้ว
ที่ขุดเพชรมันเป็นที่ขุดที่ทรงพลังที่สุดในมาครับ
โอ้โห ดูเพชรแล้วดินี่ตอนนี้เพชรเหลือกี่อันแล้วตอนนี้
ตอนนี้เพชรเราหมดไปแล้ว เราไม่เหลือเลยแม้แต่อันเดียว เราไม่เหลือเพชรเลยแม้แต่อันเดียว
จริงเหรอ
เออ
แล้วเอ็งอะเอามาวางทำไมมิ
วางให้เองขุด
เอ็งเอามาวางทำไม
ขุดให้รวย
ขอบคุณ แต่ไม่ทันแล้ว
เกิดเมสโนเมยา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 ติตาติอิซาเทียอิซาคิโอชิโกโดริโตริซาฮิโอชิโดอาคิโอชิโกโดริโตริดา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 เมื่อไหร่
ได้แค่เพชรเราได้64กับ5อันแค่นั้นอะ
เหรอ
เพชรเราได้6อันแล้วตอนนี้เอ็งทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เรากำลัง
เราขุดเพชรหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
ใช่อยู่ไหนเฮ้ยเจอฟักทองเออเจ็บเจ็บเฮ้ยเสียงซอมบี้มาจากไหนเอ็งใครเป็นคนเสกฮะ
เราไม่ได้เสก เราไม่มีไข่ซอมบี้
แล้วใครแอบวางเพชรไว้ตรงนู้น
ฮะ
แล้วใครแอบวางเพชรไว้ตรงนู้นใคร
เอ็งก็เพิ่งเห็นไม่ใช่เหรอ แล้วก็วางไปแล้วเอ็งควรจะเห็นตั้งนานแล้วโอ้โฆษณาต้องโฆษณาป้าคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปแค่นี้แหละ